ดู มุนอุ้ยปุ้ยครับ โอ้โห ดูมันดิ้นไปพันอยู่ตรงนู้นครับ อืม อย่าลุดเด้ออย่าลุดเด้อ เฮ้ยดูครับนี่ ดูเพชรโค้งไว้นี่ครับ มุนอะนะ พอดูพันด้วยนี่ ตัวใหญ่ไหมเนี่ย โอ้ อืด ผมเห็นแล้วผมเห็นแล้ว เห็นแล้ว โอ้โห โอ้ตัว โอ้พี่น้อง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ พาแดดพามาหาใส่เบ็ดครับผมพาลูกชายมาหาใส่เบ็ดด้วยครับ <laughs> เป็นคลองไม้ที่ผมมาใส่นะครับ
นี่
โอ้ยหนึ่งโชว์แผลใหญ่เลยไปล่มมาครับตลาด นี่กับงานประวะครับผมขายของก็ตลาดบ้านอยู่ของนี่แหละครับก็เลยประวะมาใส่เบ็ดรอบที่แล้วใส่ห้าหลัง ได้สามตัวก็คลองนี่ เดี๋ยวมาดูรอบนี้ครับ วันนี้เตรียมเขียดกับเตรียมเหยื่อปลาขาวครับปลาขาวหน่อยที่ผมใส่รอบได้นั่นแหละผมจะมาใส่ก็คลองนี่ข้างหลังนี่ครับนี่ คลองนี่เลยนี่ หมายที่ผมใส่รอบมาแล้วครับนี่จุดนี้ได้รอบได้ปลาใหญ่ครับตรงนี้นี่นี่นี่ตรงนี้ได้ปลาใหญ่วันนี้มาใส่เหยื่อเขียดอีโม่ครับผมกับเหยื่อปลาขาวหน่อยไปเดี๋ยวไปใส่เลยครับเดี๋ยวมันจะข้ามก่อน
อี อีว่า
อืม หลังแรกก็ปลาผักบุ้งครับ มันจะใส่เหยื่อเขียดครับหลังนี่ วันนี้จะอัดนี่นะครับคลองนี่เลยยี่สิบหลัง เดี๋ยวมาลุ้นกันครับ
พ่อครับ
ครับ
แฟนครับ
ครับ ชุดนี้จะใส่เหยื่อปลาขาวน้อยครับ ยังเหมาะเลย ชุดนี้จะใส่เหยื่อปลานิลน้อยครับเหมาะเลยตรงนี้ ปลานิลน้อยเกาะหลังครับ ครับ
ก็มาอะไรเพื่อจะเซฟ
เอาจนมืดค่ำครับผมอุตส่าห์จนเร่งเร่งเสียบเร่งใส่เจนจนจะไม่ทันครับ พาสุขใจกลับบ้านจนค่ำเลยวันนี้ <laughs> แต่นอนรองแล้วกันแล้ววันนี้ ไปครับผมเดี๋ยวเจอกันตอนค่ำครับ ได้เวลาลุ้นเบ็ดแล้วพี่น้องเดี๋ยวเรามาลุ้นกันครับ หลังแรกเลยหน้าฝายครับ มีอะไรไหมเนี่ย โอ้โห ยังเลยยังเลย โอ้ มีรอยคนมาหาผักบุ้งครับ ก็เลย มากวนเบ็ดด่า ยังไม่มีตัวครับ เสียบไม้ก่อน อืม อืม อ่ะ แล้วนี่ก็ไม่มีตัวครับ เหยื่อปลา นิล ครับ ยังเฉยอยู่เลย <laughs> จะเป็นยังไงเนาะครับ พอมาใส่จริงๆยังจังแล้วจะเป็นยังไงด้วยนี่ ดูส่องดูแล้ว หลายหลังแล้วเงียบปิดเลยครับ โอ้โห เงียบปิดเลย ส่องดูหลายหลังยังไม่เห็นอะไรเลยครับ ใจวิธีส่องลงไปดูเอาครับ หลังไหนถูกยังค่อยเดินลงไปครับ เฮ้ย เฮ้ยหลังนี้มีอาการ เฮ้ย หลังนี้มีรอยดึง โอ้โหหลุด อืม นั่นไง โอ้หลุดครับ เบ็ดหลุดไปเหยื่อหลุดไปแล้ว นี่ เหยื่อหลุดไปแล้วครับ อืมเอา เดี๋ยวโดนแน่นอนครับ มีหลังนี่มีอาการครับ สายเบ็ดไปอยู่นู่นเลย อุ้ยอุ้ยอุ้ย มีตัวไหมเนี่ย หึ อะไรดึงเบ็ดมานี่ มีตัวไหม โอ้ยหลุด อืมหลุดอีกแล้วครับ อืมน่าเสียดาย หลุดครับหลังนี้ เดี๋ยวใส่เหยื่อไปครับ อืมโอ้ ผิดฟอร์มมากเลยครับวันนี้ ไม่มีจักแต้มครับยี่สิบหลังไม่มีจักแต้มเลยสู่ห้าหลังไม่ได้เลย เดี๋ยวรอลุ้นตอนเช้าครับผมกลางคืนไม่มีอะไรเลยผมดูแล้วเดินดูแล้วไม่มีอะไรพอเป็นตะลุ่นเลย ผลงานตอนกลางคืนไม่มีจักแต้มเลยครับเดินดูจนหมดทุกหลังแล้วโอ้โหไม่มีอะไรน่าสนใจเลย มีแค่มดเหยื่อสองหลังครับผมนอกนั้นก็ไม่มีอะไรเลยโอ้ เอา เดี๋ยวค่อยมาลุ้นตอนเช้าครับผมเจอกันตอนเช้าดีกว่าครับ สวัสดีตอนเช้าครับ ในเวลายามเบ็ดแล้วครับผมหลังจากที่เมื่อคืนนี้เราไม่ได้สักตัวเลย เดี๋ยวมาลุ้นตอนเช้าครับมันจะมีแต้มไหม โอ้โห ผิดคาดจริงๆครับ เอ๊จากคลิปที่แล้วได้หกเอใส่หกหลังได้สามตัวพอวันนี้เท่านั้นแหละครับโอ้ยังไม่ได้ยักตัวเลยตั้งแต่เมื่อคืนมาหลังแหลกก็ไม่โดนเลยครับโอ้ เหลืออยู่เหมือนเดิม ไม่มีปลาบ่ผมว่า อีกหนึ่งหลัง โอ้ย โอ้ หลังนี้เรียบร้อยครับหมดแล้วเหยื่อไม่เหลือเลย วันนี้จะมีหมานไหมเนาะพี่น้อง โอ้ เขาเร็วครับ หลังนี้หัวจุ่มน้ำเลย มันรุ่นหลังนี้นำกันครับ หัวจุ่มน้ำเป็นงูไหมเนี่ย หวังว่าคงจะไม่ใช่งูนะครับ โอ้ จุ่มดิบเลย นี่อุ๊บ ตัวไหม โอ้ ไม่มีตัว ป่ะ อุตส่าห์ว่ามีอาการหลังแรกครับไม่มีตัวอีกโอ้โห ไปดูไปเรื่อยๆครับผม นั่นเลยครับ ทางจนสุดเลย อืม เอาแล้วครับเอาแล้ว เบ็ดตายครับผมโอ้โห มีตัวไหมเนี่ยนั่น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  มีการขยับมีการขยับ โอ้โหดู หมุนอุ้ยปุ้ยครับ โอ้โห ดูมันดิ้นไปพันอยู่ตรงนู้นครับ อืม
อย่าลุดเด้ออย่าลุดเด้อ โอ้ยดูครับนี่ ดูเพชรโค้งไว้นี่ครับ มุนอะนะ พอดูพันด้วยนี่ ตัวใหญ่ไหมเนี่ย โอ้ อืด ผมเห็นแล้วผมเห็นแล้ว เห็นแล้ว เดี๋ยวผมเอาสองมือดีกว่าครับ ตัวใหญ่ตัวใหญ่ ตัวไปเด้อพี่น้องเด้อ อย่าหลุดเด้อ โอ้โห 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 มาแล้วมาแล้ว ตัวแรกตัวแรก ครับ โอ้โห โอ้ตัว โอ้พี่น้อง โอ้โห โอ้โห โอ้ไฟลู โอ้ หนึ่ง สองสาม โอ้ย โอ้ยใส่ใหญ่ใส่ใหญ่พี่น้อง เออ โอ้คุ้มคุ้มคุ้ม ไม่ตัวเดียวคุ้มครับผม อือ ยามมาเก้าหลังแล้วครับเกือบจะครึ่งนึงอ่ะหลังที่สิบพอดีครับผม โอ้ โหตัวเป็นโลพี่น้อง โอ้ไฟใหญ่ครับผม ตัวเล็กมาแล้วครับผมของปีครับผมใหญ่ๆ ใส่โลเลยครับตัวนี้ โอ้ มันหมานหมานพี่น้องโอ้ย สั่นหมดเลย กูมันรุดดาครับ อูด โอ้ ดูครับ ยาวเป็นศอก อือ โอ้โหดูกันชัดๆอีกทีนึงครับผม โอ้โห มันลือเลย เต็มแรกมาแล้ว เอาละ อันหวานครับผมตัวเดียวคุ้ม เดี๋ยวไปดูหลังต่อไปกันครับ โอ้ นี่เห็นดูหลังนี่ครับรุดอีกแล้ว อึบแม่เมื่อวานมันก็โดนโดนมันกินไปครับ เช้าก็ไม่ทุก โอ้โห หลังจากที่ได้มาครับเดินจนเหนื่อยพี่น้อง ไม่มีจักตัวเลยเลยไม่ได้ถ่ายพี่น้องได้ดูครับหรือว่า นี่แบบนี้นะครับ นี่เป็นเหยื่อปลาครับเหยื่อลูกปลา นี่โดน นี่ครับลงนั่นกับหลังนั่นกับหลังเหยื่อลูกปลา อึ๊บหลังสุดท้ายแล้วครับ เฮ้ยเดินจนละ หลังสุดท้ายแล้วครับ อึ๊บ ไม่ดูมันลอยจนเชือกผม ขยังหมดเลย <laughs> มาถึงบ้านแล้วครับผมนี่แหละครับ ว่างานปลาช่อนตัวเดียวครับ ทั้งวันเลยกลางคืนก็ไม่แตะจากหลังเลยครับพอตอนเช้าก็ยังพอได้ลุ้นอยู่ครับ ได้ตัวเดียวคุ้มครับยี่สิบหลังนี่แหละครับมันหมานครับผม
ดาบะ
ตัวเดียวคุ้มเลยใส่กิโลครับโอ้ย ว้าว ใหญ่ไหมครับ
ใหญ่
โอ้ปรบมือหน่อยปรบมือ <laughs> อีป๋า อืมป๋า <laughs> นี่แหละครับผมกองเชียร์ครับผม รอมาดูทุกเช้าแล้วครับแต่วันไหนไปหาของป่ามานี่ต้องวิ่งมาดูครับ ในคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้แหละครับผมเจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย